สวัสดีค่ะ นันนะคะเอ่อบริษัท ม็องแพลซีเออร์ แฟชั่นของเรานะคะ ผลิตเครื่องประดับจิวเวลรี่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด แล้วค่ะ งานของเราเนี่ยก็คือจะเป็นงานส่งออก ส่วนใหญ่ก็ส่งไปยังประเทศทั่วโลกเลย อเมริกา ยุโรปตะวันออกตะวันตก ที่จะเป็นตลาดหลักก็จะเป็นสหราชอาณาจักรนะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนโครงสร้างบริษัทเป็น trading ก็คือซื้อมาขายไป เราก็จะตัดส่วนผลิตออกเพื่อที่จะควบคุมต้นทุนให้ให้อยู่ในโลกการแข่งขันในปัจจุบันได้อะค่ะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเรื่องต้นทุนเนาะเราลดต้นทุนได้อย่างแรกในการที่จะทำให้บริษัทดำเนินต่อไปได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ เพราะฉะนั้นการเลือกซอฟต์แวร์มันก็ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกซอฟต์แวร์มาใช้งานก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความคุ้มค่าด้วย
ค่ะ
ของ WPS Office เนี่ยก็คือเราใช้ของเวอร์ชันที่เป็นเข้ามาในไทยแล้วเนาะก็คือถูกถูกกฎหมายแน่นอน แล้วก็เขาก็จะมีทั้ง Writer Spreadsheet แล้วก็ Presentation ก็แล้วก็ที่สำคัญคือ พี ดี เอฟ Editor ซึ่งมีประโยชน์มาก คือด้วยเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยบางทีคนมองว่าเฮ้ยซอฟต์แวร์ลงทุนน้อย ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคำนวณจริงๆอ่ะต่อออฟฟิศถ้ามีพนักงานอย่างอย่างที่ออฟฟิศมีสิบคนสิบเครื่อง พี ซี อย่างเงี้ยต่อหนึ่ง พี ซี ถ้าซื้อลิขสิทธิ์มันก็ปีหนึ่งเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เลือก ดับเบิลยู พี เอส หนึ่งคือประสิทธิภาพการทำงานมันได้อยู่แล้วตอบโจทย์ แล้วก็เรื่องค่าซอฟต์แวร์ที่ซื้อก็ถือว่าถูกมากคุ้มมากอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ายิ่งมาหารเฉลี่ยต่อเครื่องคือที่ใช้อยู่คือ Smart Gang
อ่าฮะ
ก็สี่ Account สิบหก device ก็คือพอหารต่อปีมาก็คือไม่ถึงร้อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มมากทำเองเพราะว่าในคู่มือเขามีมาค่อนข้างชัดเจน ใช้งานง่ายทำตามแมนนวลในเล่มในเล่มนี้
อ๋อดูแล้วไม่งงใช่ไหมคะ
ไม่งงไม่งง แต่ถ้าเราบางครั้งถ้าไม่มีคำถามอะไรเงี้ย ส่วนของบริการหลังการขายก็ง่าย
อือหือ
โทรถามได้เลย
อ๋อโทรถามที่แบบเบอร์ในกล่อง
ใช่
ค่ะแล้วก็มี add ไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ก็งานหลักๆ ส่วนงานหลักๆ ก็จะเป็นบริหารการตลาดการขาย จัดซื้อบัญชี แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพ ก็แต่ละส่วนหลักๆ ก็จะใช้ตัว spreadsheet เป็นหลัก
อ๋อ
แล้วก็ใช้ พี ดี เอฟ ในการที่จะแปลงไฟล์ด้วย ส่งไฟล์กันในแผนก แล้วก็ใช้แชร์ไฟล์ในการที่จะส่งต่อไฟล์กันในในทีม สิ่งที่ชอบนะครับหลังจากที่ได้ใช้โปรแกรม WPS Office นะคะก็คือจะเป็นเรื่อง Cloud อย่างแรก เพราะว่าบางทีเนี่ยทำงานที่บ้าน หรือว่าบางทีทำงานบนมือถือตอนอยู่ข้างนอก การใช้ Cloud ไฟล์ที่อยู่บน Cloud เนี่ยสะดวกมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบริษัทอะเปิดมานาน เพราะฉะนั้น พี ซี แต่ละเครื่องที่ใช้อะสเปคคอมเนี่ยต่างกันเยอะ บางอันเก่าโบราณ Intel Processor สี่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความว่า WPS Office อะเอ่อตัวโปรแกรมไซส์เล็ก แค่ไม่ สามร้อย เมกนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นการรันโปรแกรมง่าย แล้วก็ไม่ไม่ทำให้เครื่องช้าด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่
ค่ะ ก็ในการใช้ WPS นะคะ ที่พี่ทดลองใช้ดูนะคะ ก็คือที่จะใช้ส่วนใหญ่จะเป็น Spreadsheet แล้วก็ในส่วนของ พี ดี เอฟ
ค่ะ
ก็ใช้งานง่ายค่ะ ฟังก์ชันต่างๆ เมนูก็คือเอ่อใช้งานได้ง่าย เลือกดูได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อ่า ทำงานได้ไวขึ้นนะคะ จากที่เคยใช้ในส่วนที่เป็น Office มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช้ WPS รู้สึกว่าการใช้งานง่ายค่ะ เพราะว่าเวลาดึงภาพไม่ต้องไปขยายภาพหรือว่าย่อภาพให้มันเล็กลงมันจะเข้าตามกรอบของอันนี้เองเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้งาน Spreadsheet กับ พี ดี เอฟ ค่ะ ทำให้ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ทำให้เครื่องช้าลงค่ะ สะดวกในการใช้งาน มีฟังก์ชันให้ใช้หลาย ๆ ฟังก์ชันนะคะ
ก็คือ WPS Office ครบจบในโปรแกรมเดียว